ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องธมนพัฒน์นะคะ ลูกค้าประจำของเรานะคะ บอกว่าดื่มกาแฟแม่มดแล้วหลับสบายมาก อยากจะถามทุกคนนะคะว่าตอนนี้ใครมีปัญหาแบบนอนไม่หลับเครียดสะสมวิตกกังวลกับการใช้ชีวิตบ้างคะ ถ้าวันนี้คุณวิตกกังวลหรือนอนไม่หลับ ครูมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ช่วยเสริมสุขภาพให้กับทุกคนนะคะ ก็คือนี่เลยสินค้าที่ครูผลิตเองนะคะ ก็คือกาแฟแม่มดและโกโก้แม่มดทำไมถึงแนะนำสองผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็เพราะว่า ในสองผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มีสารสกัดที่ชื่อว่าเห็ดหลินจือค่ะ ที่ช่วยให้เรานะคะ รู้สึกผ่อนคลายและหลับสบาย หลับลึกหลับสบายค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นสมุนไพรจีนที่เราคัดสรรนะคะ ด้านหลังนี้เป็นสารสกัดที่เราคัดสรรมาอย่างดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยนะคะ เขาวิเคราะห์มาแล้วนะคะ เขาวิจัยมาแล้วว่าสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะ สามารถช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็คลายกังวล แล้วก็ช่วยให้หลับสบายค่ะ เพราะฉะนั้น เพื่อที่วันนี้ร่างกายของเราจะได้รับการปรับสมดุลนะคะ แล้วก็เป็นสุดยอดสมุนไพรนะคะ ที่ทั่วโลก ให้การยอมรับด้วยค่ะ และหาไปดื่มกันนะคะ สนใจทักแม่มดออนไลน์ได้ทุกท่านเลยค่ะ